โอเคนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน StoreIcon นะครับ หรือว่าแปะโลโก้เพิ่มหรือว่าเอาโลโก้ออกนะครับ ก็อย่างอย่างเนี้ยเห็นปะอย่าง Limited เนี่ย ตรงเนี้ยที่มันมีโลโก้ Limited หรือว่า Rare อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าติดโลโก้ หรือว่าจะเอาอะไรเงี้ยจะเอาออกยังไงนะครับ วิธีออกก็ไม่ยากนะครับ อย่างแรกเลยนะ นี่เลยดูนี่ก่อนเลย VPS ถ้าใครจะเช่าก็มาเช่าเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ข้างล่างนะ เป็นเพจ VPS นะครับ <coughs> แล้วก็อย่างที่สองนะครับ อย่างอย่างที่สองแล้วก็มาโหลด HoneyView นะครับ ให้มันมีโปรแกรมนี้ก่อนนะ HoneyView ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมมองมองรูปอย่างนี้นะครับ หรือว่าแปลงไฟล์เป็น พี เอ็น จี นะครับ อย่างตอนนี้มันเป็น .ดี ดี เอส ใช่ปะเราก๊อปมาจากเครื่องเป็น ดี ดี เอส ใช่ไหม แล้วก็ convert นี้ปุ๊บ แล้วปรับตรงนี้ครับ เป็น พี เอ็น จี ลบชื่อออกนะครับ ตัวนี้ให้มันเป็นชื่อเดิมมันนะ แล้วกด start นะครับ เซฟนี้เราจะได้เป็น พี เอ็น จี นะครับ อันเก่าก็ลบทิ้งไม่ได้เลย ถ้าถ้าเราจะแปะโลโก้ใหม่อะเนี่ยเราก็ต้องมี Photoshop นะครับ Photoshop เป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ใช้ได้ก็พอละ แล้วก็ไม่โง่แค่นั้นเอง รอแป๊บ ระหว่างนี้เราก็มาบอกสรรพคุณของ VPS ก่อนนะครับ <coughs> เพราะว่า VPS ดีมากเลยนะครับ ค่ายนี้ ทักไปบอกเลย กดถูกใจด้วยนะครับ อ่ะ ก็ถูกใจอยู่ คุยอะไรดิสนี่นะครับ ให้ทักไปบอกแบบนี้นะครับ เวลาจะเช่านะ VPS ค่ายนี้ดีครับ ค่ายนี้ดี จริงดีจริง เห็นครับ เราก็ลากเข้าไปเลย หรือว่าของใครที่มัน Photoshop มันกากอะ่ะ มันก็จะแบบลากเข้าไม่ได้ มันก็กดเลือกตรงนี้เห็นไหมมันจะถ้าเป็น ดี ดี เอส มันจะเป็นภาพอย่างนี้นะ พี เอ็น จี มันก็จะลากเข้าได้เลย ถ้าเป็น ดี ดี เอส นะครับ ถามว่าทำไมต้องแปลงไฟล์นะครับ ถ้าเราไม่แปลงไฟล์มันก็จะเป็นแบบนี้นะ กดเข้ามาไม่ได้ปึ๊บ เราจะได้แบบนี้ใช่ปะหรือว่าสมมุติเราจะเพิ่มโลโก้เข้าไป อ่ะ เดี๋ยวเปรียบเทียบเอาโลโก้ออกแล้วกัน เอานี้ออกแล้วกัน เป็นอันนี้ เอาก๊อปออกมาจากหน้าเครื่องนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี นะครับ กด start delete เก่า แล้วก็เอานี้เข้ามา เอามาออกก่อน ปึ๊บ อ่า ค้าง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จละ โอเค ไว้เจอกัน โอ้ย หยอก นี่นะครับ ถามว่าบางทีมันติดขื่อหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ติดมุม ติดอะไรเงี้ย เราก็ใช้เป็นฟังก์ชันนี้นะครับ แท็บ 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 เข้าไป จุด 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 แท็บ ที่เราจะลบ พอได้แบบนี้ใช่ไหม ให้เรากดตัวนี้นะครับ สร้าง layer ขึ้นมานะครับ ให้เป็น layer เปล่า แล้วกด make selection นะครับ ทำทำไมไม่รู้ สร้างทำไมก็ไม่รู้ กดตรงนี้แล้วก็ delete กดที่นี้นะ ไม่ต้องสร้าง layer ผมเอ๋อเองแหละ ขอโทษ นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เซฟมันกลับมา ปึ๊บ พอเซฟกลับมาแล้วเป็นไง ก็หายไปแล้วไง นี่ไง เรียบร้อย ปึ๊บ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไฟล์นะครับ มาไว้หน้าเครื่องนะ ย้ำนะครับ มันต้องอยู่หน้าเครื่องนะครับ ต้องอยู่หน้า VPS เท่านั้นนะ มันต้องอยู่หน้า VPS นะครับ มันถึงจะแปลงไฟล์เป็น ดี ดี เอส ได้อะ ให้เรากดตรง view ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครมองเห็นไม่เห็นนามสกุลอะ เนี่ย ให้เรามากดอย่างนี้ file name เนี่ย เห็นปะให้มันแปลงเป็นให้มันเห็นนามสกุลไฟล์แล้วก็ปรับเป็น ดี ดี เอส แค่นี้มันก็เป็นกลับมาเป็นไฟล์ ดี ดี เอส แล้วนะครับ นี่ดูผมโยกกลับมาให้ดู เห็นปะมันก็โยกกลับมาเป็นไฟล์ ดี ดี เอส นะครับ ไม่รู้เหมือนกันความสามารถของเครื่องมั้ง นี่นะ แล้วก็ทับไปเลย พอทับเนี่ยเห็นปะ อันนี้เครื่องยังไม่มีโปรแกรมมองรูปก็โอเค ตามนี้แหละง่ายๆ แล้วก็ ไอ เอส Build ด้วยนะทุกคน อย่าลืม VPS ล่ะ อุ้ย ผิด